โอเคอ่ะได้ยินเสียงครูชัดเจนนะคะนักเรียนคะมหนึ่งทับเจ็ดได้ยินเสียงครูไหมคะลูก
ได้ยินครับ
อ่าขอบคุณค่ะ อันเรียนจ๋าวันนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกราคมวันนี้คุณครูจะขอเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสอง ขอไข่นะคะเป็นเรื่องสัดส่วนตรงนะคะสัดส่วนตรงก็คือปริมาณ ที่ ปริมาณถ้ามันมีตัวหนึ่งเพิ่มนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเพิ่มตามถ้าอีกตัวหนึ่งลดอีกตัวหนึ่งก็จะลดคือเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณ ที่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นการเปรียบเทียบสัดส่วนนะคะ สองสัดส่วนนะคะซึ่งเท่ากันถ้าอีกค่าหนึ่งเพิ่มอีกค่าหนึ่งก็จะเพิ่ม มันเป็นลักษณะที่สอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะวันก่อนแบบฝึกหัด สองจุดสอง ขอไข่เนี่ยข้อหนึ่งเราเฉลยกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียนคะ ใช่ไหม ห้องเจ็ดห้องเจ็ดเฉลยแล้วใช่ไหมคะข้อหนึ่งข้อหนึ่งรู้สึกว่าพาทำหมดแล้วใช่ไหม เฉลยแล้วยังคะลูกตอบครูหน่อยค่ะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเสร็จหมดแล้วใช่ไหม คุณครูจะขอไปข้อสองเลยนะถ้างั้นคิดว่านะคะข้อหนึ่งน่าจะเรียบร้อยกันแล้วน่าจะเฉลยไปแล้ว ตอนตอนที่สอนเรื่องของ สัดส่วนตรงนะคะ ข้อที่สองค่ะคุณครูขอไปข้อที่สองเลยนักเรียนนิดาเขาต้องการประเมินราคาผ้านะคะที่ใช้ตัดเสื้อ ด้วยผ้าชนิดเดียวกับที่เพื่อนของเธอซื้อมา อ่าหกเมตรในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่นิดาต้องการใช้ผ้าเพียง สองจุดห้า เมตรจงหาราคาที่นิดาประเมินได้เพราะฉะนั้น ก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะก่อนที่เรียนจะแก้ปัญหาเนี่ยนักเรียนอ่านโจทย์แล้วเรียนดูว่าโจทย์หาให้หาอะไรใช่ไหมคะโจทย์บอกให้หาราคาที่เขาประเมินได้ เดี๋ยวนะ อืมเหมือนมันซ้อนกันอยู่ ใช้ได้ไหมเนี่ย อ่ามันกดไม่ลงอ่ะ เอออันนี้ทำไมมันซ้อนกันอยู่เนี่ย อ่าตรงนี้เป็น เป็นการเปรียบเทียบปริมาณของของอะไรกับอะไรคะเวลาอ่านโจทย์อ่ะเขาให้เราหาราคาที่นิดาประเมินได้นักเรียนจะรู้ว่าเราเปรียบเทียบปริมาณใดกับปริมาณใดก็ดูตัวเลขดูข้อมูลที่เขาให้มานะคะตรงนี้มันเขียนไม่ได้ทำไงดีเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าเขาซื้อผ้ามาในราคาหกเมตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราเขียนฝั่งนี้ได้ไหม อ่าข้อที่สองนะคะ อ่าผ้า หกเมตร อ่าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นดูข้อมูลข้างหลังอ่าดูต่อตัวนี้ถ้าต้องการใช้ผ้าเพียง สองจุดห้า เมตรอ่าราคาที่ประเมินได้จงหาราคาที่ประเมินได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็ไป เพิ่มตัวนี้ถ้าผ้าเปลี่ยนเป็น สองจุดห้า เมตร ตรงนี้ผ้านะคะผ้าเป็น สองจุดห้า เมตรอ่าราคาตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ราคาตรงนี้เราไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น x บาทให้ให้แทนเป็นตัวแปรก่อนก็ได้ พอได้แบบนี้เสร็จนักเรียนเขียนเป็น ข้อความแบบนี้แล้วนักเรียนก็มาจับให้มันเป็นสัดส่วน นะคะหน่วยตรงกันแล้วตัวนี้หน่วยเดียวกันเมตรเหมือนกันบาทเหมือนกันทีนี้ก็อยู่ที่นักเรียนเขียนและนักเรียนอาจจะเขียน เขียนเป็นสัดส่วนนะคะจากตรงนี้นักเรียนก็เขียนเป็น สัดส่วน นะคะอ่าเราก็จะได้ เอาตัวเอาเอาหกนะคะได้หกต่อ สองจุดห้า ให้เป็นหน่วยเดียวกันตรงกันนะคะตัวเลขเดียวกัน หกส่วน สองจุดห้า เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วน x เนี่ยนักเรียนได้แล้วพอนักเรียนเขียนเป็นสัดส่วนได้นักเรียนก็ที่เหลือก็คือการแก้สมการนะคะแก้สมการนี้ก็คูณไขว้คูณทะแยงขึ้นไปนะคะอ่าคูณทะแยงขึ้นไปนักเรียนก็ได้ หก x นะคะคูณทะแยงขึ้น อืมปากกาครูขอคนละสีได้ไหมคะ ได้แล้วได้แล้วอ่า โอเคเนี่ยคูณไขว้ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ อ่าย้อนกลับมาสีเดิม ก็หกคูณ x นะคะเท่ากับ สองจุดห้า คูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยแบบนี้ทีนี้ถ้าต้องการ x เฉยๆ x คือราคาประเมินนะคะเนี่ยราคาตรงนี้เป็นราคาที่เขาประเมิน x เฉยๆก็คือกำจัดหกนะคะหกคูณอยู่ก็เอาหกไปหารได้ สองจุดห้า คูณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็หารด้วยหกจบแล้วค่ะแค่นี้ นะคะอ่าพอหารด้วยหกก็คำนวณตัดทอนปกติ เอาอะไรทอนได้อ่ะ อะไรทอนได้นะคะหกกับห้าอาจจะทอนทีละชุดก่อนก็ได้อ่ะสาม สาม สองเป็นหกนะคะตรงนี้สาม ห้าเป็นสิบห้าได้ห้าร้อยใช่ไหมคะก็เอาสองทอนต่อนะคะสอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่นะคะเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ สอง ห้าเป็นสิบได้สองร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะโอเคนะ สองจุดห้า คูณสองร้อยห้าสิบค่ะ ศูนย์กับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหักล้างกันหมดนะคะเพราะเวลาคูณแล้วก็ศูนย์กับเนี้ยกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหมดก็ก็จะเหลือยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าก็กลายเป็นหกร้อยยี่สิบห้าจบแล้วเนี่ย ก็ได้คำตอบแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ ราคาประเมิน อ่าราคาประเมินก็คือหกร้อยยี่สิบห้าบาท จบแล้วค่ะเนี่ยเสร็จหนึ่งข้อประมาณนี้นะคะทำคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ โอเคไหมคะอ่าอันนี้คือโจทย์ คือแบบฝึกหัดในข้อที่สองนะคะนักเรียนค่ะ อ่าข้อสองข้อสองโจทย์อยู่ฝั่งนี้นะคะเนี่ยข้อสองข้อนี้ ที่นิดาต้องการประเมินราคาผ้ารู้สึกว่าหน้านี้คุณครูขีดเขียนไม่ได้เลยนักเรียนไม่รู้เป็นอะไร มันไม่ให้เขียน อ่าไม่เป็นไรนะคะให้ดูโจทย์อย่างเดียว อ่าพอเข้าใจไหมคะนักเรียนคะ ข้อสองใหญ่ผ่านไปแล้วแนวทางในการในการทำนะคะอันนี้คือเฉลยให้นักเรียนดูแล้วตอบแบบนี้ทำแบบนี้คิดแบบนี้นะคะได้ไหมคะใครได้กดหนึ่งให้คุณครูได้ไหมคะ อ่าถ้าถ้าได้ถ้าเข้าใจกดหนึ่งค่ะตรวจไปเลยก็ได้ใครที่ทำมาแล้วตรวจใครที่ยังไม่ได้ทำอาจจะโอเคค่ะทำไปพร้อมๆกับคุณครู ขอ อ่าตรวจสอบค่ะนักเรียนรู้เรื่องที่คุณครูอธิบายไหมคะอ่าถ้าเข้าใจพิมพ์หนึ่งลงมาถ้าไม่ได้กดศูนย์ให้คุณครูค่ะหนึ่งกับศูนย์ค่ะหนึ่งกับศูนย์ อ่าทุกคนเลยนะคะหนึ่งกับศูนย์ค่ะหนึ่งกับศูนย์ โอเคค่ะอ่าขอบคุณค่ะ อยากให้เรียนช่วยช่วยตอบช่วยสื่อสารกับคุณครูด้วยเนาะคุณครูจะได้รู้ว่าอ๋อเรารู้เรื่องไหมเข้าใจแค่ไหนนะคะถ้าไม่ได้คุณครูจะได้ย้ำถ้าได้คุณครูก็ได้ข้ามไปเนาะ อ่าให้เห็นพอเป็นแนวทางนะคะนักเรียนอ่าต่อไปขอไปข้อสามเลยแล้วกันนะคะนักเรียนข้อสามค่ะเนื้อเมล็ดถั่วลิสงค่ะมีปริมาณสารอาหารประกอบกันด้วยอัตราส่วนโดยน้ำหนักดังนี้น้ำต่อไขมันต่อคาร์โบไฮเดรตต่อโปรตีนอื่นๆโดยประมาณเป็นโอ้โจทย์อลังการงานสร้าง อืม คุณครูไม่สามารถแคปตรงนี้ไปได้เนาะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะจงหาว่าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงหนักหนึ่งร้อยกรัมจะมีปริมาณไขมันและโปรตีนประมาณเท่าใดอันนี้ให้ตอบเป็นจำนวนเต็มนะคะอ๋อแสดงว่าคำนวณออกมาอาจจะออกเป็นทศนิยมนะคะแสดงว่าถ้าออกมาเป็นทศนิยมให้ปัดนะคะให้ทำเป็นจำนวนเต็ม เขาบอกให้เราหาปริมาณของไขมันกับปริมาณของโปรตีนนะคะเมื่อเขาให้ข้อมูลเนื้อเมล็ดถั่วลิสงมานะคะหนักร้อยกรัมทีนี้นักเรียนเวลานักเรียนทำนักเรียนดูอัตราส่วนที่โจทย์ให้มาก่อนให้อัตราส่วนอะไรมาบ้างน้ำต่อไขมันต่อคาร์โบไฮเดรตต่อโปรตีนอ่ะคุณครูขอเขียนใหม่นะ อ่าข้อสาม อ่าอัตราส่วนตรงนี้น้ำ ต่อ ไขมันต่อ คาร์โบไฮเดรต ต่อโปรตีน ไหม นะคะน้ำต่อไขมันต่อคาร์โบไฮเดรตต่อโปรตีนต่ออื่นๆด้วยนะคะต่ออื่นๆโอเคแล้วก็ต่ออื่นๆโดยประมาณ ได้เป็น สิบสองต่อสิบหกต่อสี่ต่อเก้าต่อหนึ่งนะคะ สิบสองต่อสิบหกต่อเก้าต่อสี่ต่อหนึ่งโอเคค่ะเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้มานะคะทีนี้ตรงนี้จงหาว่าอ่ะถ้าเขาเปลี่ยนในโจทย์เปลี่ยนแล้วเนื้อเมล็ดถั่วลิสงอันนี้คืออัตราส่วนของเนื้อเมล็ดถั่วลิสงนะคะเนื้อเมล็ดถั่วลิสง มีปริมาณสารอาหารโอเคอัตราส่วนเมื่อกี้เป็นอัตราส่วนส่วนผสมของเนื้อเมล็ดถั่วลิสงนะในในเนื้อเมล็ดถั่วลิสงจะประกอบด้วยน้ำไขมันคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็อื่นๆนะคะด้วยอัตราส่วนสิบสองต่อสิบสี่ต่อเอ้ยสิบสองต่อสิบหกต่อสี่ต่อหกต่อเก้าเขาบอกว่าถ้าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงหนักหนึ่งร้อยกรัมจะมีปริมาณไขมันกับ โปรตีนประมาณเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงนะในนี้มันไม่มีเนื้อเมล็ดถั่วลิสงนะคุณครูต้องเพิ่มเนื้อเนื้อ เนื้อถั่ว อ่าเนื้อถั่วลิสงอ่าตัวนี้เนื้อถั่วเนื้อถั่วลิสงไม่มีค่ะเนื้อถั่วลิสงนี้เกิดจากปริมาณทั้งหมดนี้รวมกัน นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนื้อเมล็ดถั่วลิสงมีเท่าไหร่ ตอนนี้ อันนี้คืออัตราส่วนของเนื้อเมล็ดถั่วลิสงนะคะทั้งหมดนี้คืออัตราส่วนของเนื้อเมล็ดถั่วลิสง อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนเติมให้ครูได้ไหมคะว่าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงตอนนี้มีเท่าไหร่ เอามาทำอะไรกันคะเอาพวกนี้มาทำอะไรกันเอ่ย เอาทั้งหมดนี้มาทำอะไรกันคะนักเรียนคะ ถ้าทั้งหมดนี้คืออัตราส่วนของเนื้อเนื้อถั่วลิสงเนื้อเมล็ดถั่วลิสง ทีนี้เมื่อกี้โจทย์เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าจงหาว่าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงหนักหนึ่งร้อยกรัมจะมีโปรตีนกับไขมันเท่าไหร่เขาเปลี่ยนตรงนี้เนื้อเมล็ดถั่วลิสงตรงนี้ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยกรัมนะคะตรงนี้เป็นร้อยถามว่าจะมีไขมันใช่ไหมคะอ่าตรงนี้จะมีไขมันและโปรตีนอย่างละเท่าไหร่ถามไขมันตรงนี้ ไขมันกับโปรตีนค่ะตรงนี้คือที่เขาถาม ว่าจะมีเท่าไหร่อ่าค่าคุณครูให้ตรงนี้เป็น x อ่าให้ตรงนี้เป็น y เนี่ย x กับ y เนี่ยอย่างละเท่าไหร่ถ้าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงเพิ่มเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งร้อยแต่ว่าเดิมทีเรายังไม่รู้เลยนะว่าเมล็ดถั่วลิสงคือมีปริมาณเท่าไหร่ตรงนี้เราต้องหาเองอ่านักเรียนว่าเมล็ดถั่วลิสงมีเท่าไหร่คะนักเรียนเนื้อเมล็ดถั่วลิสงมีเท่าไหร่คะ เอาสัดส่วนทั้งหมดนี้มาทำอะไรกันเอ่ย อ่ะมีคำตอบไหมคะนักเรียนคะช่วยตอบด้วยค่ะ เนื้อเมล็ดถั่วลิสงจากนักเรียนจ๋าช่วยตอบคุณครูด้วยนักเรียนว่าเอาไปเอามาทำอะไรกันคะเนื้อเมล็ดถั่วลิสง อ่าช่วยเปิดไมค์ตอบให้คุณครูด้วยค่ะนักเรียน หรือว่าจะพิมพ์ตอบให้คุณครูคะ ได้ไหมนักเรียนนักเรียนทราบไหมคะว่าเนื้อเมล็ดถั่วลิสงนักเรียนหาได้จากไหน เขาเปลี่ยนเนื้อเมล็ดถั่วลิสงเป็นร้อยแต่ว่าเดิมเดิมทีก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นร้อยอ่ะมันมีเนื้อเมล็ดถั่วลิสงอยู่เท่าไหร่ มีเนื้อเมล็ดถั่วลิสงอยู่เท่าไหร่คะ ได้ไหมได้ไหมอยู่กับคุณครูไหมเอ่ยอ่าช่วยตอบคุณครูด้วยใครอยู่คุณครูช่วยยกมือให้คุณครูด้วยค่ะตอนนี้ยังอยู่คุณครูไหม อ๋อยังอยู่เนาะอ่ายังอยู่ช่วยตอบหน่อยลูกช่วยตอบหน่อยพิชยะได้ไหม เนื้อเมล็ดถั่วลิสงค่ะหาจากไหนคะลูกพิชยะได้ไหมวรินทร์วรินทร์ได้ไหมลูกได้ไหมเนื้อเนื้อเมล็ดถั่วลิสง อ่าถามนักเรียนใครไม่รู้ใครไม่รู้คุณครูขาไม่ไม่รู้ค่ะพิมพ์ไม่รู้มา อ่าพิมพ์ไม่รู้เนื้อเมล็ดถั่วลิสงหามาจากไหน อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ทราบพิมพ์ตอบมาให้คุณครูหน่อยค่ะไม่ทราบค่ะไม่รู้ค่ะ เมล็ดถั่วลิสงอ๋อไม่รู้ครับโอเคอ่าวรินทร์ไม่ทราบอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะถ้าไม่ทราบก็จะบอกนะคะโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร นักเรียนคะ เอ่อ ไออัตราส่วนตรงนี้อ่ะที่ที่ที่จากโจทย์เขาบอกเนี่ยเนื้อเมล็ดถั่วลิสงค่ะมันมีปริมาณสารอาหารประกอบไปด้วยไขมันเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำไขมันโปรตีนอะไรพวกเนี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันที่ที่ที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนของเนื้อเนื้อ ถั่วลิสงนะคะคือในเนื้อถั่วลิสงพอเขาสกัดออกแล้วมันจะมีปริมาณน้ำ ปริมาณไขมันคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและก็อื่นๆเนี่ยตามสัดส่วนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สกัดคือถ้าเขาไม่ได้สกัดก็คือมันรวมตัวกันมันก็คือเนื้อถั่วลิสงดังนั้นเนื้อถั่วลิสงของเราจะหาจากปริมาณทั้งหมดนี้เอามารวมกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิบสองบวก สิบหกบวกเก้าบวกสี่บวกหนึ่งค่ะเก้ากับหนึ่งก็เป็นสิบนะคะอ่าสิบหกกับสี่ก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบกับสิบเป็นสามสิบ สามสิบกับสิบสองก็เป็นสี่สิบสองใช่ไหมคะนักเรียนช่วยครูเช็คอีกทีนะอ่าเก้ากับหนึ่งเป็นสิบ สิบหกกับเอ่อสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบกับสิบเมื่อกี้ก็เป็นสามสิบ สามสิบกับสิบสองเป็นสี่สิบสองค่ะตอนนี้ เนื้อถั่วลิสงค่ะอัตราส่วนของทั้งหมดเนี่ยเมื่อเมื่อรวมกันแล้วมันจะได้เนื้อถั่วลิสงประมาณสี่สิบสองถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้หน่วยเป็นกรัมนะคะเท่ากันหมดเลย เราจะได้เนื้อถั่วลิสงคือสี่สิบสองกรัมแต่ว่าเมื่อกี้โจทย์บอกว่าเอ๊ะถ้าเราเปลี่ยนเนื้อถั่วลิสงนะคะถ้าต้องการเนื้อถั่วลิสงหนึ่งร้อยกรัมค่ะเปลี่ยนจากสี่สิบสองเป็นร้อยนะคะแล้วถามว่าไอ้ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ย เวลานักเรียนคำนวณหาตัวนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะถ้าตัวนี้เพิ่มสองตัวนี้ที่เราต้องการหาก็จะเพิ่มตามในการเพิ่มในที่นี้ในเรื่องของสัดส่วนค่ะมันจะมีวิธีการหาอยู่สองแบบก็คือใช้การคูณกับการหารเพราะฉะนั้นถ้าต้องการเปลี่ยนสี่สิบสองให้เป็นร้อยค่ะวิธีการก็คือให้คูณด้วยร้อยได้เลยพอคูณด้วยร้อยเสร็จแต่ว่าพอคูณร้อยแล้วเออมันไม่ได้เป็นร้อยนะคะถูกไหมคะมันยังคงมีสี่สิบสองเหมือนเดิมค่ะคูณ คูณร้อยแล้วก็หารด้วยสี่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเปลี่ยนสี่สิบสองให้เป็นหนึ่งร้อยนะคะเดิมทีเรามีสี่สิบสองค่ะสี่สิบสองถ้าเราคูณร้อยนะคะ ถ้าเราคูณร้อยเราจะได้ สี่พันสองร้อย มันมันไม่ได้เพิ่มเป็นร้อยเราต้องการทำให้มันเป็นหนึ่งร้อยนะเพราะฉะนั้นพอคูณร้อยเสร็จเราหารด้วยสี่สิบสองค่ะพอหารด้วยสี่สิบสองปั๊บน่ะมันตัดทอนมันก็จะเหลือหนึ่งร้อยตรงนี้หารด้วยสี่สิบสองใช่ไหมคะตัดทอนก็จะเหลือหนึ่งร้อยเนี่ยคุณครูเปลี่ยนจากสี่สิบสองเป็นหนึ่งร้อยได้โดยการคูณด้วยร้อยและหารด้วยสี่สิบสองค่ะเพราะฉะนั้นชุดนี้คุณครูก็คูณหนึ่งร้อยหารด้วยสี่สิบสอง คูณหนึ่งร้อยหารด้วยสี่สิบสอง โอเคไหมคะเนี่ยแบบนี้อ่าดังนั้นไขมัน เพราะฉะนั้นไขมันของคุณครูมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่าปริมาณไขมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเท่าไหร่คะ นักเรียนก็จะได้เท่ากับสิบหกคูณหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยสี่สิบสองค่ะ อ่าเท่าไหร่เอ่ยอะไรทอนได้อะไรหารได้สี่ตัดทอนได้ไหมอะไรตัดทอนได้ถ้ามองก็มองดูตัวเลขง่ายๆหารได้แต่ว่ารู้สึกว่าข้อนี้มันจะไม่ลงตัวนะคะมันน่าจะเป็นทศนิยม อ่ะช่วยคุณหน่อยได้ไหมคะไขมันได้ปริมาณเท่าไหร่ค่ะ และอีกอันหนึ่งก็โปรตีนช่วยช่วยตอบคุณครูด้วยค่ะอ่ะ ช่วยใช้เครื่องทุ่นแรงได้นะคะช่วยช่วยหน่อยนะคะจะได้เร็วขึ้นอ่ะอันนี้โปรตีนก็คือสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยสี่สิบสองค่ะเนี่ยก็ทำแบบนี้แล้วก็ตอบได้ ก็เสร็จก็เป็นคำตอบออกมา อ่ะช่วยหน่อยได้ไหมคะช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัวนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็ตอบได้เลยนะคะปริมาณเมื่อถั่วลิสงเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยกรัมก็ใช้ไขมันเท่าไหร่ใช้โปรตีนเท่าไหร่ก็ได้คำนวณเป็นตัวเลขออกมาแล้วแค่นี้ค่ะ อ่ะทีนี้ขอตัวช่วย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 หาคำตอบให้หน่อย ใครก็ได้ค่ะหนึ่งหกหนึ่งทับเจ็ดนะคะ โอเคไหม หรือว่าคุณครูค้างไว้แค่นี้ให้แนวทาง อ่า ได้ไหมคะ ช่วยช่วยพิมพ์ตอบมาได้ไหม ไขมันเท่าไหร่เอ่ย โปรตีนเท่าไหร่นะคะคำนวณให้ครูหน่อยค่ะ อ๋อพิชยะมาแล้วโอเค อ่ะทำไม อ๋อไขมันสามสิบแปดใช่ไหมคะ โปรตีนยี่สิบเอ็ดโอเค ไขมันสิบแปด ไขมันสามสิบแปดอ่าตรงนี้ไขมันสามสิบแปดโปรตีนยี่สิบเอ็ดอ่า เพื่อนตอบมาให้แล้วน่าจะใช่ อยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่นะคะ จะรู้ได้ไงว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ลองเนี่ยตัดทอนลองหาดู อ่าเช็คง่ายๆอ่ะพันหกร้อย หารด้วยสี่สิบสองรับสามไหมอ่ะอย่างนี้นะรับสามไหมถ้าสาม สามสองเป็นหกสี่สามเป็นสิบสอง สามสองเป็นหก โอเครับ สี่รับสี่ คูณแปดอ่าสี่สองคูณแปด แปดสองสิบหกทดหนึ่งแปดสี่สามสองสามสาม เนี่ยถ้ารับถามถ้ารับสามสิบแปดนะคะเนี่ย สามสามหก อืมก็ได้อยู่นะคะคร่าวๆอ่ะครูครูให้คร่าวๆถ้าจะเช็คตรวจสอบไปเรียนต้องอนุญาตนะคะเครื่องคำนวณอะไรก็ได้นะคะอันนี้คร่าวๆเพื่อให้เห็นแนวทางเฉยๆนะคะนักเรียน น่าจะน่าจะได้อยู่น่าจะได้คร่าวๆอยู่เพราะว่าอันนี้มันหารด้วยสี่สิบสองเนาะ โอเคสี่สิบสอง ชัวร์ไหมอันนี้คุณครูอนุญาตให้ใช้เครื่องทุ่นแรงได้นะคะนักเรียนคำนวณตรงเนี้ยแต่ถ้ายังไงก็ลองคำนวณจริงๆแต่ว่าจริงๆไม่อยากให้เสียเวลาเพราะว่าจะว่าอยากจะได้ไปข้ออื่นแค่ให้แนวทางนะคะให้เห็นพอพอเห็นแนวทางว่าอ๋อคิดแบบนี้ทำแบบนี้นะนะคะ โอเคนะคุณครูข้ามนะคะถ้างั้นคุณครูข้ามนะให้เห็นแนวทางนี่ไปคำนวณเอานะคะ อ่าข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่เห็นไหมคะนักเรียนยังมีสี่ห้าหกอีก ชาติชายและนิดาร่วมลงทุนทำธุรกิจโดยตกลงที่จะแบ่งส่วนกำไรตามจำนวนเงินที่ลงทุนถ้านิดาลงทุน สองหมื่น บาทและแบ่ง และได้รับส่วนแบ่งกำไร สองพันสองร้อย จงหาส่วนแบ่งกำไรของชาติชายเมื่อชาติชายลงทุน สี่หมื่นห้าพัน บาท ชาติชายกับนิดาร่วมลงทุนนะตกลงที่จะแบ่งผลกำไรตามจำนวนเงินที่ลงทุน ถ้านิดาลงทุนสอง สองหมื่น บาทและได้กำไรส่วนแบ่ง ได้รับส่วนแบ่งกำไร สองพัน จงหาส่วนแบ่งกำไรของชาติชายเมื่อชาติชายลงทุนอันนี้ก็ ข้อสี่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรนักเรียนเนี่ยอัตราส่วนตรงนี้เลยค่ะนิดาลงทุนเท่านี้ ลงทุน สองหมื่น ได้รับกำไร สองพันสองร้อย บาทเนี่ยทีนี้เขาให้หากำไรแบ่งกำไรของชาติชายก็ เขียนให้ตรงกัน นะคะ อ่ะข้อที่สี่เอาเป็นแนวทางแล้วกันเนาะนักเรียนอ่ะข้อที่สี่อ่ะลงทุนค่ะ ลงทุนเท่าไหร่ ลงทุน สองหมื่น บาทนะคะลงทุน สองหมื่น บาท อ่าได้กำไร สองพันสองร้อย บาท ตามนี้นะคะ เขียนออกมาเป็นข้อความก่อน นิดาลงทุน สองหมื่น บาท ได้กำไร ได้ส่วนแบ่งกำไร สองพัน บาท แบ่งแบ่งตามจำนวนเงินทุนใช่ไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นจงหาผลกำไรที่ชาติชายจะได้ ถ้าเมื่อชาติชายลงทุน สี่หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนจากลงทุน สองหมื่น เป็นลงทุน สี่หมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ อ่า ตรงที่เราเขาถามเมื่อกี้เขาถามว่าได้กำไรเท่าไหร่เราไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงได้กำไรกำหนดให้เป็นได้กำไร x บาท เนี่ยค่ะ นักเรียนก็เขียนเป็นสัดส่วน เนี่ย เขียนข้อมูลอย่างนี้เสร็จนักเรียนก็ไล่เป็นสัดส่วน นักเรียนก็จะได้ อ่า จะได้เป็นสัดส่วนก็เป็น สองหมื่น ต่อ สี่หมื่นห้าพัน อ่า เท่ากับ สองหมื่นสองพัน ต่อ x อย่างเงี้ยค่ะ ก็แก้สมการคูณไขว้ขึ้นนะคะ คำตอบออกมาได้ x เท่าไหร่คะ ใครที่ทำมาแล้วช่วยบอกได้ไหมคะนักเรียน ข้อสี่ได้ x เท่ากับเท่าไหร่คะ แบบทำแบบนี้เหมือนครูไหม อ่า ข้อสี่ตอบเท่าไหร่เอ่ย คนที่ทำมาแล้ว มีใครทำมาแล้วคะ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ช่วย ช่วย ช่วยพิมพ์ตอบมาให้หน่อย มีไหม มีไหม มีใครได้ทำบ้างแล้ว ฝากไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ อันนี้การบ้านเมื่อวันศุกร์ มี มีใครได้ทำไหม หรือยังไม่ได้ทำกัน โอ้แม่เจ้า อ่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ อืม สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โอเค ถูกต้องแหละ คุณครูว่า อ่ะ นักเรียนคะ นักเรียนดู ถ้าเขาลงทุน สองหมื่น เนี่ย เขาได้กำไร สองพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาลงทุน สี่หมื่น เขาก็จะได้กำไร สี่พันสี่ร้อย นะคะ แต่อันนี้มันเพิ่มไป ห้าหมื่น มันก็ต้องมากกว่า สี่พันห้าร้อย อยู่แล้ว เออ สี่พันสี่ร้อย อยู่แล้ว อ่ะ ได้ไป สี่พันเก้าร้อยสิบ ก็น่าจะใช่นะคะ คุณครูไม่ได้ดูเฉลยเรียน แต่ แต่ดูประเมินคร่าวๆตรงนี้ อ่ะ แบบนี้นะคะ เขียนแค่นี้ค่ะ นักเรียนก็ได้ ถูกต้องแล้วแหละค่ะ โอเค ข้อสี่ อ่ะ ดูนักเรียนดูข้อห้าต่อนะ ขอ ขอ ขออีกนิดนึงนะคะ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเขาประกาศลดราคาครั้งใหญ่นะคะ โดยลดราคาสินค้าทุกชนิดในอัตราส่วนในอัตราเดียวกัน สมทรงเขาซื้อเครื่องเสียงมาจากห้างนี้ราคา สามหมื่นสามพัน จากราคาเดิม สี่หมื่นแปดพัน ถ้าชิดชนกต้องการซื้อตู้เย็นซึ่งติดป้ายราคาไว้ ชิดชนกปิดราคาไว้เท่านี้ แปดหมื่น บาท ต้อง ต้องจ่ายค่าตู้เย็นหลังจากลดราคาแล้วกี่บาท อ๋อ เป็นราคาที่ลดแล้ว อันนี้ก็คือราคาที่ลดแล้วนะคะ นักเรียนดูอัตราส่วนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเรียนก็เขียน เอ่อ เอ่อ ราคา ราคาเดิม อ่า อะไรนะ ซื้อเครื่องเสียง ราคาใหม่ก็ได้อาจจากราคาเดิม ชนิดต้องจ่ายเงินหลังจากราคาหลังจากลด อ่ะ ตรงนี้ เอาตรงนี้เลยนะคะ ราคาหลังจากลด เอาอย่างนี้ก็ได้ ราคาหลังลด อ่ะ สามหมื่นสามพัน ใช่ไหมเมื่อกี้ จาก อ่า จากราคาเดิม สี่หมื่น เท่าไหร่คะเนี่ย นั่นเองก็เขียนข้อความมาแบบนี้ก่อนก็ได้ สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปดพัน บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น ราคาหลังรถเนี่ยตรงเนี้ยนี่คือราคาของอีกคนหนึ่งที่เขาต้องการซื้อมาเราไม่รู้ราคาค่ะเราก็ให้เป็น x บาทนะคะ จากราคาเดิมอันนี้ครูเขียนย่อๆคร่าวๆนะคะจากราคาเดิมอันนี้คือราคาที่ อีกคนหนึ่งที่สมสมทรงอ่ะซื้อราคา สามหมื่น ใช่ไหมคะ สามหมื่นสามพัน แต่ว่าชิชิโนะก็ต้องการซื้อตู้เย็นนะคะเขาติดป้ายราคาไว้ แปดหมื่นสี่พัน ติดป้ายราคาไว้ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าราคาหลังรถจะราคาเท่าไหร่โจทย์ต้องการให้หาราคาหลังรถเนี่ยนักเรียนคะนักเรียนดูให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องราคาหลังรถเหมือนกันราคาเดิมเหมือนกันเนี่ยเขียนแบบนี้เขียนเป็นข้อความที่มันมีหน่วยตรงกันอย่างนี้แล้วนักเรียนก็ค่อยไปเขียนเป็นสัดส่วนนักเรียนก็จะได้สัดส่วนใหม่ของนักเรียนเป็นเรียนอาจจะเอา x ขึ้นก่อนนะคะเอา x ขึ้นก่อนก็ได้นะคะหรือจะเอาสาม สามได้หมดเลยเขียนตรงนี้ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยต่อ x อย่างนี้ก็ได้เท่ากับ สี่แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์หารด้วย แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะแล้วนักเรียนก็แก้สมการคูณไขว้คำตอบ นะคะคูณทะแยงแก้สมการนักเรียนก็ได้คำตอบ x ออกมาเหมือนเดิมเมนหลักๆอยู่ที่นักเรียนเขียนตรงนี้ค่ะแล้วก็เขียนสัดส่วน เขียนเป็นสัดส่วนแล้วก็แก้สมการอ่าได้คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียนคุณครูให้คร่าวๆแนวทางนี้ได้ x เท่ากับเท่าไหร่คะ ใครทำมาแล้วช่วยตอบหน่อยได้ x เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่ห้าค่ะลูกได้ x เท่าไหร่คะ ได้ x เท่าไหร่เอ่ย ฮัลโหลตอบด้วยนะตอบด้วย พิมพ์ตอบมาให้คุณครูด้วยค่ะนักเรียนขา ได้ไหมพิมพ์ตอบให้หน่อยค่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ่ะช่วยช่วยทำมาหากินนิดนึง ถ้าช่วยครูนี่แสดงว่าอยู่ครูเรียนกับคุณครูนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ช่วยครูนี่แอบแอบแอบมาหรือเปล่าคะนักเรียนคะอ่ะคุณครูจะได้ปล่อยนะคะนักเรียน ช่วยพิมพ์ตอบมาหน่อยได้ได้เท่าไหร่อ่าหรือไม่ได้ถ้าไม่ได้จริงๆต่อนะฝากนะไม่ไม่บอกแล้วนะ ให้ให้ไปต่อเองนะข้อหกนะเครื่องบินโดยสารไอพ่นบินด้วยอัตราเร็วแปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงจงหาว่าในระยะทาง ห้าพันสองร้อย กิโลเมตรจะต้องใช้เวลาบินนานกี่ชั่วโมงกี่นาทีเนี่ย ต้องการหาเวลาอันนี้โจทย์บอกมาว่าเครื่องบินไอพ่น ไอพ่นวิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยแปดร้อยกิโลเมตร อัตราเร็วเฉลี่ยแปดร้อยกิโลเมตรนักเรียนคะแปดร้อยกิโลเมตร ข้อหกอ่ะ ตรงนี้อัตราเร็วเฉลี่ย แปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าต่อชั่วโมงนะคะ โจทย์ถามว่า ถ้าระยะทาง ห้าพัน ห้าพันสองร้อย จะใช้เวลาบินนานกี่ชั่วโมงอ่า ทีเนี้ยอัตราเร็วตรงเนี้ยดูหน่วยเขานะคะหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยได้มาจากระยะทางหารด้วยเวลาเพราะฉะนั้นเวลาในที่นี้ตรงนี้เราจะได้ว่า ระยะทางค่ะ มันคือระยะทางแปดร้อยกิโลเมตรอ่า ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้ที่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 เราแปลงข้อความออกมานะคะอัตราเร็วเฉลี่ยเพราะฉะนั้น ในโจทย์ค่ะเขาบอกว่าถ้าเขาเปลี่ยนระยะทางเป็น ห้าพันสองร้อย กิโลเมตรจะใช้เวลานานกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะอ่ะตรงนี้เปลี่ยนเป็น ห้าพันสองร้อย ค่ะ ห้าพันสองร้อย กิโลเมตร ตรงนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยใช้เวลาตรงนี้เป็น x ชั่วโมงค่ะแสดงว่าคำนวณออกมาอาจจะเป็นทศนิยมนักเรียนก็ค่อยแปลงเป็นนาทีออกมาอีกทีหนึ่งนักเรียนก็เนี่ยหน่วยเดียวกันแล้วเป็นเรื่องเดียวกันระยะทางเวลานะคะหน่วยตรงนี้ตรงกันเรียนได้เป็นเขียนนักเรียนก็จะได้เป็นสัดส่วนจะได้เป็นแปดร้อยต่อ ห้าพันสองร้อย นะคะเท่ากับหนึ่งต่อ x ค่ะแก้สมการย้ายข้าง คำนวณหาค่า x ขึ้นมาก็จะได้ x ออกมาค่ะ x ออกมาเท่าไหร่ก็ตอบมาแล้วแล้วก็ค่อยแปลงเป็นชั่วโมงแปลงแปลงเป็นนาทีอีกทีหนึ่งค่ะง่ายๆนะคะนี่ คุณครูอยากให้เรียนไปต่อยอดเองอีกทีนะคะ เนาะหมดเวลาแล้วหมดเวลาและเลทไปเจ็ดนาทีขอโทษที โอเคค่ะวันนี้คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงแค่นี้นะคะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะคุณครูพรุ่งนี้คุณครูจะขอขึ้นเรื่องเรื่อง สัดส่วนผกผันนะคะนักเรียนแจ้งให้เรียนทราบนะคะพรุ่งนี้จะมีผู้บริหารเข้ามาดูนะคะเข้ามาดูการสอนของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามานะคะชวนพรรคพวกเข้ามาเรียนกันนะคะ โอเคค่ะอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เชิญค่ะนักเรียนค่ะ